สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับพี่นันนะครับโอเคพี่เร่งทำคลิปให้นะครับวันนี้อัดตอนกลางคืนอาจจะมีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะวันนี้มีประเด็นเยอะมากเลยนะครับที่จะคุยกันนะครับก็รวบรวมข้อมูลมาให้น้องๆก็ทักมาถามพี่เยอะมากช่วงนี้นะช่วงเลือกคณะนะครับอ่ะวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการวิเคราะห์เลือกสิบอันดับนะครับนะครับปัญหาส่วนใหญ่ของน้องๆก็คือคะแนนไม่ถึงคณะที่อยากเรียนน้องๆอ่ะเอาตรงแบบตรงประเด็นเลยนะครับเอ่อประเด็นที่พี่เจอเยอะที่สุดที่น้องทักมาถามพี่ก็จะเป็นสามประเด็นนี้หนึ่งก็คือเอ่อทำนองนี้จะเยอะมากเลยก็คือเช่นติดเภสัชในกรุงเทพนะครับกับหมออ่ะอยากเป็นหมอนะแต่ว่าติดหมอต่างจังหวัดเนี่ยเราจะเอาไงดีนะครับหรืออะไรที่มันทำนองเนี้ยเช่นอ่าฉันอยากติดคณะนี้แต่คณะนี้จะอยู่ต่างจังหวัดหรือคณะนี้เป็นเอกชนค่าเรียนแพงหรือคณะนี้เนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรต่างๆอ่ะคือฉันอยากติดคณะนี้ในสถาบันนี้แต่ว่าไปติดสถาบันนี้ในคณะอื่นเนี่ยแล้วฉันไม่อยากเรียนอ่ะไอ้พวกนั้นอ่ะจะเป็นทำนองนี้หมดเลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ค่อยมาเล่าให้ฟังว่าเราควรตัดสินใจอย่างไรนะครับในเคสพวกนี้นะอ่าอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเออน้องๆบอกพี่อ๋อคะแนน Z-score เนี่ยหรือ Z-score เนี่ยสูงมากมันเชื่อถือได้ไหมครับพี่นะครับแสดงว่าถ้าน้องแบบเห็นคะแนนเอ่อคะแนนอ่าตัว Z-score เนี่ยก็น่าจะใช้โปรแกรมของเด็กดีใช่ไหมเนี่ยอ่ะประมาณนั้นนะครับแล้วก็เอ่ออีกอันนึงก็เจอเยอะเหมือนกันก็คือคณะสำหรับเพื่อซิ่วมีไหมครับมีแนะนำไหมอะไรประมาณนี้มาเราเข้าประเด็นเลยดีกว่าน้องๆไม่ให้เสียเวลานะครับ อย่างแรกก่อนเลยครับการเลือกสิบอันดับนั้นดูอะไรบ้างนะครับก็น้องๆอย่าเลือกนะเอ้ยอย่าลืมนะมันได้หกถึงสิบสองพฤษภานะครับอ่ะหลายน้องๆหลายคนก็คือลงไปแล้วสิบอันดับในวันนี้ใช่ไหมครับแล้วหลายคนกำลังลังเลนะครับก็จะเป็นเคสที่พี่เล่าก็คือติดต่างจังหวัดกับสถาบันในกรุงเทพเอาไงดีนะประมาณนั้นนะยังลังเลอยู่นะครับประมาณนี้ก็มีหลายคนที่ยังไม่ได้เลือกมาอย่างแรกก่อนเลยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่น้องๆหลายคนรู้อยู่แล้วนะครับ อ่ะแป๊บหนึ่งนะน้องๆ ก็คือสิบอันดับนั้นเราจะเลือกอย่างไรบ้างนะครับอย่างแรกก่อนเลยนะในสิบอันดับเนี่ยถ้าเป็นปีที่แล้วปีที่แล้วมันปีอะไรปีหก หกเจ็ดปีหกเจ็ดอ่ะรัฐเขาจะออกค่าให้หมดเลยครับเก้าร้อยบาทอ่ารู้สึกเก้าร้อยบาทเขาจะออกให้หมดเลยแต่ปีนี้รู้สึกเขาจะออกให้แค่เจ็ดอันดับใช่ไหมถ้าน้องเลือกแปด เก้าน้องต้องบวกอีกสามร้อยป่ะต้องจ่ายเพิ่มใช่ป่ะอ่ะฮะสำหรับน้องเด็กซิ่วที่ทักมาถามพี่ก็คือพี่ครับทำไมมันถึงเอ่อใช้ฟรีไม่ได้ก็เพราะว่าน้องเด็กซิ่วที่แบบว่าเคยเลือกไปปีที่แล้วอ่ะก็เขาถือว่าน้องใช้สิทธิ์ไปแล้วอ่ะปีนี้น้องต้องออกเองนะครับประมาณนั้นอ่ะอันนี้คือตอบคำถามที่คาใจไว้นะอย่างแรกก็เลยในสิบอันดับเนี่ยอันดับหนึ่งถึงสามนะครับ
ส่วนสี่ ห้า หกเนี่ยก็คือเลือกสิ่งที่คะแนนเราพอแบบดูแล้วมันเป็นไปได้ครับ เช่นคะแนนอาจจะเกินมานิดนึงหรือขาดเล็กน้อยครับเพื่อแบบว่าเผื่อลุ้นอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับแล้วอย่างหนึ่งที่ต้องระวังนั่นก็คืออย่าลืมดูด้วยครับว่าจำนวนรับอ่ะบางที่เขารับไม่เท่าเดิมนะบางที่รับมากกว่าเดิมถ้ารับมากกว่าเดิมโอกาสที่น้องจะได้มากมันก็จะมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคอันดับเจ็ด แปดก็แล้วแต่อันนี้อิสระเลยครับเจ็ดกับแปดน้องบางคนก็คือปิดอยู่ที่เจ็ดอันดับเนอะจะได้แบบฟรีใช่ไหมประมาณนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าน้องคนไหนที่ติดเจ็ดอันดับเนี่ยน้องก็อันดับที่เจ็ดอ่ะน้องจะต้องเป็นแบบต้องไม่หลุดนะครับบวกห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่คณะนะถ้าเป็นคณะสายการแพทย์ก็อาจจะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยากแล้วใช่ไหมประมาณนั้นถ้าเป็นคณะอื่นๆอาจจะบวกเยอะๆเลยครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ประมาณนี้โอเคเพราะฉะนั้นเราก็เลือกไปเถอะครับเอาตามจริงๆแล้วอ่ะน้องๆก็คือ เอาถ้าเราเลือก สิบ อันดับใช่ไหมหนึ่งถึงสามเลือกไปเลยครับฝันฝันความสุขเราเลือกไปนะครับส่วนสี่ถึงแปดอ่ะน้องจะเลือกอะไรไปก็ได้ครับจริงๆนะครับที่แบบว่าคะแนนมันเป็นไปได้นะใช่ตราบใดที่แบบว่าเก้ากับสิบนั้นมันเอาอยู่อ่ะคำว่าเอาอยู่หมายความว่ามันไม่มีทางหลุดเก้ากับสิบครับการที่มันจะไม่หลุดเก้าสิบก็คือน้องต้องเผื่อคะแนนไว้เยอะใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลือกไปเถอะประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้คือคอนเซปต์ในการเลือกคณะโดยทั่วไปนะแล้วอีกอันนึงในเรื่องของการจัดอันดับอย่างเงี้ยหมายความว่ายังไงสมมติว่าเราต้องเลือกตามคะแนนเราต้องเลือกตามคะแนนมากคะแนนน้อยใช่ไหมอย่างเช่นแพทย์ A เงี้ยคะแนนสูงกว่าแพทย์ B เราต้องเอาแพทย์ A ไว้ก่อนนะคำตอบคือไม่ใช่นะครับคำตอบก็คือน้องอยากเรียนคณะอะไรมากที่สุดอ่ะน้องเอาไว้อันดับแรกๆครับเช่น สมมติว่าน้องติดเอ่อน้องน้องอยากเรียนคณะ B ใช่ป่ะอยากเรียนแพทย์ B ใช่อยากเรียนแพทย์คณะ B ใช่เอ่อแพทย์คณะ B เนี่ยอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างนะครับอ่ะฮะแล้วก็แพทย์ A เนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่น้องอยากเรียนแพทย์ B มากเลยสมมติถ้าน้องเรียงลำดับก็คือเอาแพทย์ A ไว้ที่หนึ่งอ่ะ สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่ะแล้วก็แพทย์ B ไว้อันดับที่สองอ่ะ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะเวลาน้องได้เรียนน้องจะไม่ได้น้องจะไม่ได้เรียนแพทย์น้องจะได้ไปเรียนแพทย์ A นะครับเพราะว่าคะแนนน้องแบบอยู่อันดับต้นกว่าประมาณนั้นอ่ะฮะอ่ะถ้าเราอยากเรียนแพทย์ B ใช่ไหมเราก็ต้องเอา B ไปไว้อันดับที่หนึ่งหรือว่าอันดับที่ก่อนหน้านั้นอ่ะเช่นอ่า B อันดับสอง A อันดับสามอะไรเงี้ยประมาณนั้นเพราะนั้นเวลาเขาเลือกเรียนเนี่ยเขาก็จะดูว่าเอาคะแนนทุกคนนะครับคอนเซปต์ในการวิเคราะห์คะแนนเนี่ยเขาจะเอาคะแนนน้องๆทุกคนน่ะมาเรียงเลยคะแนนกสพทมาเรียงเลยครับคนที่หนึ่งถึงคนสุดท้ายคนที่หนึ่งนะถึงคนสุดท้ายเลยนะคนที่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะดูเลยว่าคนที่หนึ่งมีสิทธิ์เลือกทุกคณะถูกป่ะติดทุกคณะเขาก็จะเลือกคนที่หนึ่งเนี่ยอันดับที่หนึ่งของคนที่หนึ่งเลือกอะไรอ่ะถ้าคนที่หนึ่งอ่ะสมมติว่าคนที่หนึ่งเลือกแพทย์จุฬาอ่ะเขาก็จะเอาคนที่หนึ่งอ่ะไปใส่ในแพทย์จุฬาแล้วอันดับแพทย์จุฬาเนี่ยสมมติว่าสองร้อยคนก็จะเหลือหนึ่งร้อยเก้าเก้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆคนที่สองเลือกอะไรอ่ะเลือกแพทย์จุฬาอีกก็เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆครับอ่ะสมมติคนที่สามเลือกศิริราชเนี่ยไอ้นี้ก็ยังคงเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดแล้วก็ไปตัดไปตัดศิริราชก็คือลดลงไปเรื่อยๆจนกว่าจนถึงคนคนสุดท้ายอ่ะว่ามันจะเลือกเท่าไหร่สมมติว่าเฮ้ยฉันเป็นคนที่ประมาณสักสอง สอง สองร้อยใช่คนที่สองร้อยแต่ว่าเอาใหม่ๆฉันเป็นคนที่ประมาณสามร้อยอือหือสามร้อยแล้วตำแหน่งแพทย์จุฬาหมดแล้วก็คือก็คือหมดแล้วเราก็จะอันดับหนึ่งก็คือแพทย์จุฬาก็ไม่ได้อะเขาก็จะไปดูอันดับสองว่าน้องเลือกอะไรสมมติอันดับสองน้องเลือกศิริราชอ่ะสมมติถ้าศิริราชมันหมดแล้วน้องก็จะก็ไม่ได้อะแล้วก็ไปดูอันดับสามอ่ะมันจะเป็น pattern อย่างนี้นะครับโอเคนะอ่ะต่อมาตอบคำถามไปตัวนี้ค่า Z score เชื่อถือได้ไหมนะครับปกติแล้วเอ่ออันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของน้องคนหนึ่งที่ทักมาถามพี่พี่ครับเออคะแนนมันสูงมากเลยครับผมจะเชื่อได้ไหมเนี่ยไอ้ Z score เนี่ยโอเคจริงๆค่า Z score เนี่ยมันเกิดจากการเอาคะแนนสถิติของน้องๆที่สอบจริงๆนะครับในปีหกแปดเนี่ยเขามาเรียงแล้วก็หาค่า curve นั่นเองนะครับซึ่งความน่าเชื่อถือเนี่ยพี่ใช้คำว่าแนวโน้มค่อนข้างจะค่อนข้างจะตรงนะค่อนข้างใช้คำว่าค่อนข้างนะแต่ว่าอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าตัวนี้มันบอกแค่ว่าน้องที่ได้คะแนนมากมีเท่าไหร่แค่นั้นเองแต่มันไม่ได้หมายความว่าน้องที่ได้คะแนนมากเขาจะมาเลือก เอ่อมันจะเลือกหมอทั้งหมดหรือว่าอาจจะไปเลือกทันตะบ้างอาจจะไปเลือกอะไรพวกนี้บ้างไงคือเราไม่รู้ไงว่าคนที่ได้มากที่สุดเขาอยากเรียนคณะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเขาอาจจะไม่อยากเข้าแพทย์ก็ได้ประมาณนั้นซึ่งคะแนนตรงนี้ก็อาจจะมีแกว่งบ้างครับประมาณนั้นใช่แต่ว่าแนวโน้มอ่ะอันนี้คืออิงจากน้องที่สามารถทำคะแนนได้จริงๆเพราะฉะนั้นมันก็เชื่อได้ในระดับหนึ่งประมาณนั้นนะครับแต่ว่า แนวโน้มของไอตัว Z-score เนี่ยพี่ว่า พวกคณะแข่งขันสูงอ่ะเออมันจะมันจะค่อนข้างสูงนะครับคณะที่แบบว่าแข่งขันไม่สูงมากคะแนนอาจจะคะแนนจริงๆนะพี่ว่าอาจจะน้อยกว่า Z-score มาเล็กน้อยนะครับประมาณนั้นหรืออาจจะน้อยมามากอันนี้แล้วแต่นะอยู่ที่ว่าตามดวงว่าน้องเลือกคณะอะไรมากน้อยนะครับเพราะฉะนั้นสรุปเลยแล้วกันก็คือ Z-score ดูเพื่อประกอบการได้ประมาณนั้นครับเพราะฉะนั้นน้องคนไหนที่แบบว่าอยากจะเลือกแบบให้มันติดแน่ๆก็พยายามเลือกคะแนนให้มันอยู่ในช่วง Z-score หรือว่า ให้มันเกินไปอ่ะเออมันจะดีนะครับประมาณนั้นอ่ะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนั่นก็คือปีหกเจ็ดนั้นน้องมาดูคะแนนดิบๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับประมาณนั้นเพราะว่าปีหกเจ็ดเนี่ยเทียบจากอ้างอิงคือเก้าสิบเต็มเก้าสิบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีหกเจ็ดเนี่ยเหตุผลที่เขาคิดเก้าสิบเพราะว่ามันมีปัญหาในเรื่องของ ที แพท หนึ่งน้องๆน้องๆเด็กหกแปดเนี่ยจะไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีมีผลเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเออมันมีผลเยอะขนาดนั้นครับเช่นปกติแล้วอ่ะมันจะต้องสอบสาม part ใช่ไหมใช่แต่ปีหกเจ็ดเนี่ย เขาเอา บี แมท มาเล่นก็อันที่หนึ่งก็เลยไม่คิดนะครับที่มันเป็นประเด็นดราม่าปกติแล้วน่ะ น้องๆที่ได้คะแนนที่สอบติดนะครับคะแนนของ part หนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณห้า ห้าสิบห้าหรือคิดเป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าคะแนนต่ำสุดของปีหกเจ็ดอะตามหลักแล้วมันควรจะบวกประมาณ ห้าจุดสาม ถึง ห้าจุดห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะเฉลี่ยก็ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะอันนี้ไม่ไม่ได้เป๊ะนะครับประมาณนั้นเพราะนั้นตามหลักจริงๆแล้วสมมติคนนี้แพทย์จุฬาใช่ป่ะเอออ่ะแพทย์ศิริราชเนี่ยเอ่อที่ต่ำสุดหกสิบสามตามหลักแล้วมันจะต้องบวกประมาณ ห้าจุดห้า ครับก็เราๆใช่หกสิบแปดหรือหกสิบเก้าเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับไอ้ตรงเนี้ยโอเคไหมประมาณนั้นเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเทียบก็คือดูปีหกหกครับประมาณนั้นหรือว่าเอ่อปีหกเจ็ดเนี่ยมันมันมันบวกไปมันก็อาจจะไม่ได้เป๊ะถูกป่ะเออมันอาจจะไม่ได้บวกห้าทุกห้า ห้าจุดห้าทุกคณะก็ได้ประมาณนั้นนะครับแต่โดยเฉลี่ยก็คือบวกประมาณห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอ่ะประมาณนั้นอยู่ช่วงเฉลี่ยนะครับแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ Z-score ดูได้เป็นตัวประกอบในการตัดสินใจได้นะครับใช่อ่าแล้วก็น้องก็มีน้องถามว่าพี่ครับมันจะเป็นไปได้ไหมอย่างเช่นเอ่อ Z-score สูงอ่ายกยกตัวอย่างนะน้องเขายกตัวอย่างนี้ เขายกตัวอย่างเช่นอ่าสมมุติว่ามีแพทย์จุฬาใช่ไหม แล้วก็ศิริราชใช่ไหมครับแล้วก็รามาอย่างเงี้ยสมมติเป็นไปได้ไหมพี่อย่างเช่นคนเห็นคะแนนมันสูงมากแล้วคนกลัวคนไม่กล้าเลือกอ่ะ ใช่แล้วรามาเนี่ยจากต่ำสุดแล้วก็คือช่วงนี้มันไม่มีคนเลือกอ่ะแล้วมันตกลงมาต่ำสุดอย่างเงี้ยได้ไหมแบบคะแนนแบบต่ำลงมาแบบ หายไปห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ สอง สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นไปได้ไหมเมื่อก่อนมันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ครับเมื่อก่อนแต่ว่าปัจจุบันพี่ว่ายาก ปัจจุบันเนี่ยพี่ว่าเกิดได้ยากนะ เพราะว่าส่วนใหญ่น้องๆเล่นอะไรอ่ะสิบอันดับน้องๆเลือกไอ้นี่เลยครับ น้องเลือกไล่เลยจุฬาศิริรามาอย่างเช่นน้องคนเนี้ยเลือกไล่เลยปะเพราะฉะนั้นนะโอกาสที่แบบว่ามันจะกระโดดอ่ะพี่ว่ายากเพราะว่าเด็กน้อยอ่ะส่วนใหญ่ที่คะแนนแบบเกินเจ็ดสิบเขาก็เลือกไล่เลยจุฬาศิริรามาเออถึงแม้ว่าเจ็ดสิบอาจจะจุฬาอาจจะยากแต่เขาก็เลือกไว้ประมาณนั้นนะครับอ่ะโดยรวมประมาณนี้เพราะนั้นสรุปเลยก็คือ Z-score ก็คือช่วยในการประกอบตัดสินใจได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบไปร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นขึ้นกับว่าลำดับว่าน้องเลือกในขนาดไหนอาจจะมีเพิ่มอาจจะมีลดแต่ว่าเพิ่มมาพี่ว่ามันคงไม่เพิ่มแล้วล่ะมันน่าจะอาจจะมีลดน้อยกว่า Z-score ได้ในบางคณะนะครับประมาณนั้นบางสถาบัน โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปข้อมูลต่อไป
ตึงหัวข้อต่อไปน้องๆนะครับที่น้องทักมาถามพี่เยอะจังเลยนั่นก็คือพี่ครับแพทย์มอเกษตรมันดีไหมครับนี่อ้าวพี่จะไปรู้ไหมเนี่ย <laughs> โอเคนะอ่ะซึ่งเขาเพิ่งเปิดมาปีที่แล้วใช่ไหมปีหกเจ็ดใช่ไหมปีนี้ถ้าน้องเด็กหกแปดไปเลือกก็จะเป็นรุ่นที่สองนะครับมาพี่หาข้อมูลมาให้เบื้องต้นนะอันนี้จะเป็นน้องที่เขาทักมาถามพี่นะครับน้องเขาได้ หกสิบสองจุดหกสี่ เขาปิดไว้อันดับที่สิบเลยครับน้องๆอ่ะมา เนี่ยก็คือต่ำสุดอยู่ที่ประมาณนี้ใช่ไหมอ่าลองเล่นสูตรบวก ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่ะก็ใกล้เคียงกับ Z-score อยู่นะซึ่งอันนี้ก็มีโอกาสได้เยอะนะเพราะอยู่ในดง Z-score ประมาณนั้นใช่อ่ะคำถามคือข้อมูลเบื้องต้นนะครับในเรื่องของแพทย์มอเกษตรเนี่ยต้องรู้อะไรนะครับอย่างแรกคือค่าเทอมครับสำคัญมากนะครับค่าเทอมก็คืออันนี้ต่อเทอมนะ ห้าหมื่น ต่อเทอมนั่นหมายความว่าปีนึงก็แสนหนึ่งใช่ป่ะใช่ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ราวๆหกแสนนะจบหลักสูตรนะครับแต่ว่าพี่ว่าจริงๆไม่รู้เหมือนกันว่าตอนฝึกงานมันจะต้องบวกเพิ่มอะไรหรือเปล่านะแต่โดยรวมแล้วก็อ่ะเตรียมไว้เลยหกแสนขั้นต่ำนะครับอ่ะมาปีหนึ่งปีสองปีสามเรียนที่เกษตรเลยน้องๆมอเกษตรนะครับน้องคนไหนที่อยู่ในกรุงเทพก็สนใจใช่ไหมประมาณนั้นเรียนที่คณะวิทยานะครับมอเกษตรนะครับรู้สึกว่าปีหนึ่งเนี่ยจะเรียนร่วมกับแพทย์พระมงกุฎนะนะครับประมาณนั้น อ่ะปีสี่ห้าหกเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นชั้นในเรื่องของการฝึกงานแหละครับอ่ะเขาจะแบ่งครึ่งนะครับก็คือเอ่อปกติแล้วเนี่ยจะมีประมาณสักสี่สิบสองคนมั้งประมาณนั้นใช่ปะหรือสี่สิบแปดไม่แน่ใจแล้วเราเนี้ยประมาณสี่สิบกว่าคนนะน้องๆเขาจะแบ่งครึ่งหนึ่งครับเช่นสมมติถ้ามีสิบสองคนก็ยี่สิบเอ็ดคนก็ เอ่อใช่จะไปฝึกงานที่โรงพยาบาลสกลนครนะครับใช่จังหวัดสกลนครกับอีกห้าเอ่ออีกอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาจะไปโรงพยาบาลพญายมราชอยู่ที่สุพรรณบุรีอันนี้จากข้อมูลที่พี่เจอมานะประมาณนั้นอ่ะเด็กหกเจ็ดเป็นรุ่นที่หนึ่งนะครับน้องคนนี้น้องเด็กหกแปดเข้าไปก็จะเป็นรุ่นที่สองอ่ะน้องก็อาจจะลังเลพี่ครับเออมันจะไกลมากไหมครับอ่ะประมาณนั้นโอเค พี่หาแผนที่มาให้ ประมาณนี้โอเคอ่ะโรงพยาบาลสกลนครนะครับน้องลองดู มันมีสนามบินน้องๆนะครับอ่ะประมาณนี้เลยแล้วสนามบินเนี่ยถ้าอากาศยานสกลนครโอ้ใกล้โรงพยาบาลเลยน้องๆนะครับโอ้ก็ใกล้ก็ใกล้อยู่นะ ประมาณนั้นการเดินทางก็น่าจะต้องเครื่องบินแหละประมาณนั้นพี่ว่านะถ้าแบบรีบๆนะครับใช่อ่ะส่วนโรงพยาบาลพญายมที่สุพรรณบุรีเนี่ยก็ดูจากภาพนี้ก่อนนะอันนี้คือกรุงเทพนะไปเส้นนี้ตึ๊ดๆผ่านพระนครศรีอยุธยาแล้วก็วิ่งเข้าสุพรรณบุรีไปเลยนะครับ ใช่ตัวโรงพยาบาลเนี่ยก็คือวิ่งต่อมาเนี่ยก็คือจะอยู่ประมาณนี้เลยก็อยู่ในดงของเอ่อเมืองเหมือนกันนะพี่ว่าก็ใหญ่เหมือนกันนะครับอืมโอเคอ่ะก็ประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับว่าเอ่อน้องคนไหนที่แบบ อยากจะลองดูก็ลองดูได้นะประมาณหาข้อมูลมาให้ประมาณนี้ โอเคต่อครับอันนี้จะเป็นคำถามที่น้องๆทักมาถามพี่เยอะมากๆนะครับก็ list เป็นคำถามมาให้นะก็อย่างแรกเนี่ยจะปัญหาเยอะคือเดี๋ยวพี่อ่านโจทย์ให้เอ้ยไม่ใช่อ่านคำถามเออให้น้องๆดูก่อนนะว่าดูดีว่ามันมีที่ตรงกับใจน้องไหมแบบตรงกับเคสน้องไหมโอเคหนึ่งสถาบันกับคณะที่อยากเรียนนะครับอันแรกก็คือเป็นเคสน้องอยากเรียนแพทย์ในกรุงเทพนะแต่ประเด็นก็คือเขาติดแพทย์ต่างจังหวัดครับใช่แต่ว่าในกรุงเทพเนี่ยเขาติดเภสัชแน่ๆคำถามคือเขาจะตัดสินใจอย่างไรว่าจะเอาเภสัชหรือว่าจะเอาหมอดีใจจริงอ่ะเขาอยากเรียนหมอไงแต่ว่าเขาอยากเรียนในกรุงเทพด้วยแต่ประเด็นคือเขาติดต่างจังหวัดอ่ะข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองคือเรียนไปซิ่วไปหรือจะอยู่บ้านดีนะครับอันนี้เป็นเป็นเคสของน้องที่สอบแล้วไม่ติดแพทย์นะแต่น้องเขาติดเภสัชแน่ๆคือคะแนนมันถึงเภสัชแน่ๆใช่เขาถามพี่ว่าเขาจะเรียนเภสัชไปด้วยแล้วก็สอบแพทย์ไปด้วยไหมหรือว่าจะอยู่บ้านทุ่มสอบแพทย์ไปเลยนะครับซึ่งพี่ก็ถามแล้วเขาบอกว่าแม่เขาไฟเขียวทั้งสองทางเอาไงก็ได้ตามใจลูกเลยลูกนะเดี๋ยวพี่ค่อยมาตอบคำถามนะ ต่อมาครับคะแนนถึงแพทย์เอกชนครับแต่อยากเรียนแพทย์รัฐอ่ะอันนี้ก็เป็นเคสน้องๆหลายคนที่เจอนะก็คือติดติดแพทย์เอกชนประมาณนั้นคือคะแนนดูแล้วอ่ะเออน่าจะติดแพทย์เอกชนนะครับน้องเขาถามว่าจะสละสิทธิ์ดีไหมแล้วก็สอบแพทย์ใหม่ปีหน้าเพื่อเอาแพทย์ของมอรัฐนะครับใช่แล้วน้องเขาก็ถามเพิ่มว่าปัจจุบันสังคมในการยอมรับของหมอที่จบจาก สถาบันที่เป็นเอกชนเนี่ยเขายังยอมรับมากน้อยแค่ไหนนะประมาณนั้นเออน้องเขากังวลในเรื่องของตรงนี้ด้วยนะว่าอ่ะเช่นจบเอกชนมาแล้วกับจบแพทย์รัฐเนี่ยอ่าสังคมจะแบบมองแบบต่างกันไหมอะไรประมาณนั้นโอเคนะอ่ะเดี๋ยวอันนี้พี่ค่อยไปตอบคำถามต่อมาก็คือคณะอะไรมีโอกาสซิ่วสำเร็จบ้างอันนี้เป็นคำถามของน้องที่ซิ่วมาสองปีละประมาณนั้นคือเขาอยู่บ้านซิ่วครับแล้วก็รู้สึกปีนี้แม่เขาไม่ไม่ให้ไม่ให้อยู่บ้านแล้วก็คือให้ไปหาเรียนก็คือให้หาคณะเรียนไปด้วยแล้วอยากจะสอบใหม่ก็สอบไปนะครับประมาณนั้นอ่ะเขาก็เลยถามพี่ว่าพี่ครับมีคณะอะไรที่ซิ่วสำเร็จบ้างเดี๋ยวมาตอบคำถามน้องคนนี้ แล้วก็อ่าอีกน้องอีกน้องคนนึงข้อห้านะครับก็คือน้องคนนี้เขาเขาถามพี่ไงเขาสงสัยคือเขาอ่ะอยากได้ เขาอยากได้แพทย์ศิริราชมากแต่ว่าน้องคนนี้เขาเป็น Dek68 แล้วเขาได้ ได้หกสิบห้าครับซึ่งมันยากที่จะติดได้ประมาณนั้นแต่ว่าน่าจะหกห้าเนี่ยน่าจะติดแพทย์สักที่หนึ่งอ่ะในต่างจังหวัดน้องเขาก็เลยถามพี่ครับพี่ครับเด็กมันเกิดน้อยลงข่าวหมอทำงานเหนื่อยออกมาเรื่อยทำไมคู่แข่งสอบแพทย์ไม่ลดลงเลยครับ มีแต่รับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยประมาณนั้นเออมีแต่เพิ่มแบบคู่แข่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะน้องเขาก็ตอบนะครับประมาณนี้อันนี้คือพี่ตอบเขาไปในเบื้องต้นแล้วนะครับอ่ะประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดกัน เอ่อข้อหกครับซิ่วยังไงให้ติดครับเป็นเคสน้องที่อยากติดทันตะนะปีนี้คะแนนถึงเทคนิคการแพทย์ครับน้องเขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะอยู่บ้านเลยเอออยู่บ้านซิ่วใหม่เพราะว่าเขาอยากได้หมอใช่ประมาณนั้นครับพี่ก็เลยแบบพื้นพื้นฐานให้เขาวิเคราะห์ตัวเองนะอ่ะอันนี้คือเราๆหกข้อประมาณนั้นมาเริ่มเลยดีกว่าข้อที่หนึ่งครับ อย่างแรกก่อนเลยครับสถาบัน VS คณะที่อยากเรียนนะฮะเป็นเคสน้องที่อยากเรียนแพทย์นะครับในกรุงเทพนะครับคำถามคือพี่ถามน้องเขาก่อนเลยครับว่าน้องเขา ไปเรียนแพทย์เนี่ยสมมติว่าเรียนแพทย์ต่างจังหวัดกับเอ่อเรียนเภสัชเนี่ยพี่ก็ถามเลยว่าเรียนเภสัชเพื่อสอบใหม่ใช่ไหมอืม
น้องเขาก็ตอบเลยว่าใช่ครับประมาณนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดพี่จะถามเขาต่อมาว่าถ้าเขาพลาดเภสัชเขาจะไปยังไงต่อครับ พี่ถามแบบตรงประเด็นเลยนะเออถ้าพลาดน้องมีแผนยังไงต่อใช่น้องจะเรียนเภสัชให้จบไหมหรือว่าน้องจะแบบเออซิ่วใหม่เลยประมาณนั้นก็คืออาจจะไปเรียนคณะอื่นนะครับหรือว่าคิดว่าน่าจะสอบได้ดีต่อให้แบบว่าไม่ไม่ไม่ติดเอ่อไม่ติดแพทย์แต่ก็น่าจะติดแพทย์ในที่ดีกว่าเดิมก็คืออาจจะไม่ได้ไปแพทย์ที่แบบต่างจังหวัดที่ไกลกว่าเดิมหรือเปล่าน้องมั่นใจขนาดนั้นหรือเปล่าพี่ให้เขาถามเลยครับแล้วก็ให้เขาตั้งสร้างตารางเลยอืม ตารางแยกเคสหมายความว่าถ้าสอบได้มันไม่มีปัญหาหรอกครับซิ่วเรียนไปซิ่วไปสอบได้นะครับอันที่สองก็คือถ้าเขาสอบไม่ได้เนี่ยแผนคืออะไรอ่าอันนี้คือพี่ให้เขาเขียนแผนมานะครับซึ่งอ่าสรุปที่พี่คุยกับน้องคนนี้พี่ก็ถามเขาเลยว่าอ่าของน้องอ่ะคือชอบเภสัชไหมประมาณนั้นนะครับเพราะว่ากรณีที่เราสอบไม่ได้แล้วเราจะต้องอยู่เภสัชไปจนเรียนจบเนี่ยน้องแบบโอเคไหมประมาณนั้นครับเขาก็ลองคิดนิดนึงนะแล้วก็ให้พี่เล่าว่าเภสัชมันจบไปทำงานอะไรได้บ้างเออประมาณนั้นพี่ก็เล่าให้เขาฟังอ่ะแล้วก็เขาก็ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่แล้วท้ายที่สุดก็คือโอเคได้ข้อสรุปเลยก็คือน้องเขาเอ่อ น้องเขาเลือกที่จะ เรียนอ่าเรียนเภสัชใหม่นะครับเพราะว่าน้องคนนี้เป็นน้องเด็กหกแปด ใช่เด็กหกแปดก็คือเหมือนกับว่าเขาอยากให้ลองอีกรอบหนึ่งประมาณนั้นก็คือลองอีกรอบหนึ่งสมมติถ้าไม่ได้เนี่ยก็คือให้เรียนเภสัชนะครับ ก็คือเรียนเภสัชไปเรียนจนจบอ่ะอันนี้คือเวอร์ชันแรกกับอีกอันหนึ่งคือถ้าเขาซิ่วไม่ได้หมอแต่ว่าได้แบบ ได้ที่แบบมันดีกว่าเดิมอ่ะเช่นอ่ะอาจจะไม่ได้หมอต่างจังหวัดอาจจะได้ดีกว่าเดิมก็คือเปลี่ยนคณะแล้วไปเรียนหมอใหม่ ประมาณนั้นอ่ะอันนี้คือเวอร์ชันแรกนะครับ อ่ะที่เขาตัดสินใจอ่ะอันนี้คือพี่ก็ให้เขาตัดสินใจนะเพราะว่าเขาไม่อยากไปต่างจังหวัดพี่ก็บอกโอ้หมอต่างจังหวัดมันก็หมอนะน้องนะประมาณนั้นแต่ว่าเขาพูดเขาลองคำนึงในเรื่องของค่าเดินทางค่ากินค่าอะไรแล้วหลายอย่างแล้วก็เป็นความสุขทางใจของเขานะครับก็พี่ก็ให้เขาตัดสินใจไปประมาณนั้นแต่ว่าก็ให้เลือกเส้นทางไว้ด้วยนะสมมติว่าแผนที่เราตั้งไว้พลาดตอนนี้ก็โอเคน้องเขาก็เริ่มเตรียมตัวที่จะเอ่อไปเรียนเภสัชแล้วก็วางแผนเตรียมตัวสอบใหม่แล้วนะประมาณนั้นต่อมาเรียนไปซิ่วไปกับอยู่บ้านซิ่วนะครับประมาณนี้ โอเคน้องที่ไม่ติดแพทย์คนนี้ครับแต่ว่าติดเภสัชนะคำถามคือเขาจะเรียนเภสัชไหมคำถามแรกก่อนเลยพี่ก็ถามเลยน้องชอบเภสัชกี่เปอร์เซ็นต์ครับน้องชอบถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ใช่ถ้าน้องชอบไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่แนะนำให้อยู่บ้านสอบใหม่ใช่แต่ถ้าน้องเซิร์ฟชอบเภสัชแบบเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยโอเคแนะนำว่าเรียนไปซิ่วไปทำไมถึงแนะนำอย่างนี้ เพราะว่าสมมติถ้าน้องซิ่วพลาด น้องก็ยังเรียนเภสัชต่อได้จนจบได้ประมาณนั้นนะครับใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยจะเป็นให้แบบน้องตัดสินใจลองทำถามใจตัวเองว่าเออเราชอบมากน้อยแค่ไหนซึ่งมันเยอะมากเลยที่จะต้องเล่าว่าเออเภสัชจบไปทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะโอเคอ่ะแล้วก็ให้น้องเขาตั้งตาราง ตารางเมทริกนะครับสมมุติว่าถ้าเขาอยู่บ้านนะมีข้อดีอะไรบ้างอ่ะแล้วก็สมมติถ้าไปเรียนไปซิ่วไปมีข้อดีอะไรบ้างพี่ก็แยกแยะให้น้องเขาไปแล้วนะครับว่าถ้าเราไปเรียนเภสัชเราก็จะได้สังคมใหม่เพื่อนใหม่อะไรเงี้ยเออแล้วถ้าเราซิ่วได้แพทย์สำเร็จเราก็จะได้สังคมเภสัชตรงนั้นด้วย นิดหนึ่งในถึงแม้ว่ามันจะเรียนแค่ปีหนึ่งนะประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเราอยู่บ้านอ่ะฮะอยู่บ้านเนี่ยข้อดีก็คือมีเวลาอ่านเต็มที่อาจจะทุ่มได้คะแนนได้ดีนะครับอ่ะข้อเสียก็คือเราถ้ามันพลาดอ่ะมีอะไรบ้างอะไรจะรองรับได้บ้างอันนี้ก็ให้น้องเขาตัดสินใจนะครับสรุปก็คือน้องคนนี้เขาเรียนไปซิ่วไปนะน้องๆโอเค อ่าต่อมาคะแนนถึงแพทย์เอกชนนะครับแต่อยากได้แพทย์หมอรัฐนะครับเคสคะแนนถึงแพทย์เอกชนจะสละสิทธิ์แล้วสอบแพทย์ใหม่อีกปีดีไหมปัจจุบันสังคมยอมรับหมอเอกชนไหมอ่ะพี่ก็เลยถามน้องเขาว่าปัญหาที่น้องคาใจอ่ะมันคือปัญหาเรื่องเรื่องค่าเทอมหรือว่าปัญหาเรื่องของการยอมรับหลังที่จบมาหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับก็เอ่อน้องเขาบอกว่าเขาไม่มีปัญหาเรื่องเงินนะประมาณนั้นอืมแต่ว่าเขากังวลในตรงนี้ว่ะ โอเคพี่ก็ถามว่าน้องต้องการการยอมรับจากใคร จากผู้ป่วยจากคนไข้หรือว่าจากหมอด้วยกันเองหรือว่าจากคนในสังคมอะไรประมาณเนี้ย ประมาณนั้นอ่ะฮะซึ่งถ้าเป็นผู้ป่วยนะน้องจบอะไรมาเขาไม่ถามหรอกว่าน้องเป็นหมอที่ไหนอะขอให้น้องรักษาเป็นเออให้การบริการที่ดีอะเขา happy หมดอะขอให้รักษาเขาหายอะประมาณนั้นอ่ะเพราะนั้นผู้ป่วยตัดประเด็นไปอ่ะประเด็นน่าจะเป็นตรงนี้เลยใช่ไหมหมอด้วยกันเองใช่ไหมใช่เออถ้าหมอด้วยกันเองเขาจะมองแบบหมอเอกชนแบบอย่างนี้เปล่าแบบเก่งน้อยกว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคำตอบคือ อ่ะเอาแบบชีวิตจริงนะความจริงก็คือธรรมชาติของมนุษย์มันมีมองอยู่แล้วน้องๆใช่แต่ว่าน้องก็สามารถแก้ตรงนี้ได้โดยคือเราก็เป็นหมอเอกชนที่แบบเก่งไปเลยครับเก่งจนแบบเขาเฮ้ยแม่งเก่งว่ะเพราะว่าปกติแล้วไอ้พวกหมอส่วนใหญ่เขาก็ยอมรับในเรื่องของความสามารถนะครับก็คือขอให้แบบน้องจบอะไรมาเหอะขอให้แบบน้องเก่งแล้วน้องสามารถทำงานได้อะเออเขาไม่มีใครเขาว่าน้องหรอกประมาณนั้นนะครับจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ความสามารถแหละประมาณนั้น นะครับขอให้แบบเราทำได้แหละประมาณนี้อ่ะซึ่งทางเรื่องนี้น้องเขายังกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงดีประมาณนั้นว่าจะเรียนเอกชนไหมแล้วก็เอ่อหรือว่าจะอยู่บ้านนะครับประมาณนั้นอันนี้เขายังไม่ได้ยังไม่มีข้อสรุปนะอันนี้มันแค่วันแรกนะครับประมาณนั้นให้เขาไปตัดสินใจก่อน ใช่มันเลือกได้ถึงวันที่สิบสองอ่ะต่อมาก็คือ คณะอะไรมีโอกาสซิ่วสำเร็จบ้างนะครับอ่ะน้องคนนี้ก็คือคุณแม่เขาให้หาคณะเรียนแล้วนะพี่ก็แนะนำว่าเออเป้าหมายของน้องคืออะไรเป้าหมายของน้องคือซิ่วเหรอ ใช่เพราะว่าปกติแล้วในการเลือกคณะนะครับพี่ไม่แนะนำว่า ให้เราเลือกคณะเพื่อแบบซิ่วอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องต้องคำนึงด้วยนะ เผื่อพลาดนะใช่เผื่อพลาดแล้วไงอ่ะน้องก็คือลาออกแล้วก็เรียนคณะใหม่แล้วก็ซิ่วไปเรื่อยๆอย่างนี้หรือเปล่าพี่ก็เลยคุยกับน้องคนนี้ครับประมาณนั้นว่าสรุปแล้วคือน้องเป้าหมายคืออะไรพี่ก็แนะนำว่าให้เขาเลือกคณะที่เขาแบบว่าสามารถอยู่ได้แล้วก็เรียนไปจนจบได้อะคือแบบเลือกคณะที่แบบชอบมากที่สุดน่ะประมาณนั้นเพราะว่าเผื่อพลาดอะไรเงี้ยเราจะได้อยู่แบบต่อไปจนถึงที่สุดแล้วถ้าแบบว่าน้องอยากเป็นหมอจริงๆอ่ะน้องเรียนจบก็สามารถ สอบใหม่ได้นะครับหรือน้องอยากจะเอาแบบเวอร์ชั่นแบบสายแบบเนี้ยซิ่วไปเรื่อยๆแบบหาหาคณะสิ่งไปเรื่อยๆก็อันนี้พี่พูดมากไม่ได้ว่าอันนี้มันเป็นแล้วแต่ไลฟ์สไตล์น้องนะว่าน้องจะยังไงน้องก็ต้องดูด้วยว่าคุณแม่น้องโอเคหรือเปล่าประมาณนั้นครับใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ลักษณะในเรื่องของการเนี้ยพี่ก็ให้เขา
สร้างตารางทางเลือกเหมือนกันนะใช่ว่าสมมติถ้าไปในทางนี้แล้วมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างอันนี้เขาเรียกว่าตารางนะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการตัดสินใจได้ดีนะครับข้อดีคืออะไรข้อเสียคืออะไรแล้วฝั่งไหนมันมีข้อดีมากกว่าข้อเสียก็ให้เราเลือกทางนั้นนะอันนี้คือพี่ก็แนะนำไปนะครับแต่ว่าถ้าจะให้เรียนคณะไปเพื่อซิ่วอันนี้พี่ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเอ่ออันที่หนึ่งก็คือเหมือนกับว่า น้องจะเสียเงินเสียเงินในเรียนการเรียนคณะนั้นอ่ะมันไม่คุ้มค่าครับประมาณนั้นเพราะนั้นก็คืออยากให้เราเลือกคณะที่เราเออพอที่จะรับได้ที่จะเรียนจนจบได้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถ้าสอบได้ก็คือโอเคสอบได้ประมาณนี้ โอเคต่อครับ ความสงสัยครับอ่ะอันนี้ที่น้องถามว่าพี่ครับทำไมเด็กเกิดน้อยลงแล้วก็ข่าวเป็นหมอทำไมคนยังแยกเข้าหมอเลย อ่ะพี่ก็ตอบแบบเอาจริงๆแบบไม่ติงนังเออ เอาจริงๆเลยครับแบบไม่ไม่โลกสวยนะโอเคนะอย่างแรกก่อนเลยนะครับเอ่อน้องๆที่สอบหมอส่วนใหญ่พี่บอกเลยนะครับหนึ่งความชอบครับมากกว่าครับความชอบเนี่ยเป็นเอ่อความชอบเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เลยครับ นะครับใช่แล้วเอ่อชอบในอาชีพนะอ่ะฮะแต่จะมีส่วนน้อยส่วนน้อยนะส่วนน้อยที่อาจจะไม่ได้ชอบหมอแต่คะแนนถึงมีไหมมีแต่ว่าส่วนน้อยครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็แน่นอนว่าการที่เราชอบในอาชีพเนี่ยอาชีพของหมอในเมืองไทยเนี่ยมันเป็นในเรื่องของค่านิยมด้วยนะครับอืมประมาณนั้นอ่าแต่ว่าค่านิยมอันเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะแรงมากก็คือต้องเป็นหมอต้องเป็นหมอต้องเป็นหมอเท่านั้นปัจจุบันไม่ไม่สำคัญแล้วปัจจุบันก็คือเป็นอะไรก็ได้ที่คุณหาหาเงินได้ประมาณนั้นครับก็คือตรงนี้ก็ยังมีแต่ว่าก็เบาลงเมื่อเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนนะแล้วก็หมอมันมีความมั่นคงในตัวของมันอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นแล้วก็ไอ้ตัวนี้แหละโอกาสทางสังคม ใช่บางคนเนี่ยมีหลายคนที่อยากเข้าหมอแต่ว่าจริงๆอาจจะไม่ได้ชอบในอาชีพด้วยก็ได้นะเขาอยากได้ตัวล่างก็มีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าบอกว่าน้องแบบเข้าไปเรียนโดยที่ไม่ได้ชอบอ่ะแล้วน้องชอบตัวล่างอ่ะส่วนใหญ่พี่บอกเลยนะมันจะมันจะไม่รอดถึงมันจะอยู่ไม่รอดถึงหกปีอ่ะประมาณนั้นจริงเพราะว่ามันต้องมันต้องใจรักจริงๆอ่ะเพราะว่าตามธรรมชาติแล้วอ่ะถ้าน้องอ่านจำอ่านจำเนี่ยมันมันจะทรมานมากใช่เพราะว่ามันจะต้องแบบ ต้องรักจริงๆอะไรที่เรารักเราจะอ่านเยอะอ่าประมาณนั้นนะครับเราอ่านเพื่อแบบไปช่วยเหลือคนนะอ่าเพราะนั้นก็มันเลยมีแบบเอ่อที่แบบลาออกตอนปีสี่เยอะนะครับประมาณนี้ใช่แล้วก็พี่ครับมันเหนื่อยไม่ใช่เหรอจบมาความเหนื่อยเป็นเรื่องไกลน้องๆใช่อย่างแรกก็คือเราชอบก่อนใช่แล้วเราสอบให้ได้แล้วส่วนความเหนื่อยเข้าไปไฟตอนตอนนั้นประมาณนั้นนะครับอือน้องหลายคนก็คิดอย่างนี้แหละคิดว่ากว่าเราจะจบไปคิดว่าระบบมันน่าจะดีขึ้นใช่ไหมอ่าหลายคนก็คิดอย่างนั้นซึ่งดีขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่พี่ว่ามันน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็อ่ะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากเลยน้องๆไอ้ตัวนี้พี่เจอมาน้องหลายคนเหมือนกันนะครับตอนแรกอะชอบแต่พอใกล้จบ ไอ้ตัวนี้เริ่มเปลี่ยนความชอบเริ่มเปลี่ยนมีเหมือนกันนะครับก็ทักมาคุยพี่แบบตอนจบพี่ครับผมแบบ เออรู้สึกว่ามันไม่ใช่ครับพี่ <laughs> เอ้าน้อง น้องตัดสินใจไปแล้วนะประมาณนั้นใช่พี่ก็เลยแบบเออให้เขาลองแบบลองทบทวนว่าจะเอายังไงต่ออาจจะไปไหมหรือว่าจะยังไงก็ให้เขาลองเลือกตัดสินใจดูแต่ว่ามีส่วนน้อยนะครับใช่แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะชอบในอาชีพอยู่แล้วประมาณนี้อ่ะต่อมาครับ ซิ่วอย่างไรให้ติดนะครับอ่ะเคสน้องทันตะใช่ไหมปีนี้คะแนนถึงเทคแพทย์อ่ะฮะก็อย่างแรกก่อนเลยครับพี่จะให้เขาเริ่มจากวิเคราะห์ข้อผิดพลาดของตัวเองก่อนเลยนะเช่นที่ได้คะแนนน้อยปีนี้เพราะอะไรครับอ่ะส่วนใหญ่มันจะมีอยู่สองประเด็นหนึ่งก็คืออ่านไม่ทันกับฝึกโจทย์น้อยไปส่วนใหญ่บอกเลยครับเด็กน้อยที่ได้คะแนนไม่ดีคือฝึกโจทย์น้อยเกินไปครับอ่ะอันนี้คือ key เลยใช่อ่ะแล้วอันนี้คือเขาอยู่บ้านพี่ก็เลยแบบโฟกัสในเรื่องของเอ่อจุดระวังที่ต้องอยู่บ้านครับปกติน้องอยู่บ้านเนี่ยช่วงแรกๆอ่ะ สองสาม เดือนแรกอ่ะโหขยันสุดๆขยันมากครับหลังจากนั้นน่ะมันจะเริ่มช้าครับพี่ใช้คำว่ามันจะเริ่ม slow slow หมายความว่าไงหมายความว่าจากวันหนึ่งน้องอ่านสิบชั่วโมงน้องก็จะเหลือห้าชั่วโมงเหลือสองชั่วโมงเหลือบางวันอ่านบ้างไม่อ่านบ้างนะครับหรือเราก็จะเริ่มตื่นสายอ่าอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังเลยนั่นหมายความว่าน้องจะต้องหาเพื่อนคุยหรือว่าหาแก๊งซิ่วนะครับซึ่งพี่มีกลุ่มอ่าพี่ก็เลยต้องตั้งกลุ่มเออต้องตั้งกลุ่มน้องซิ่วอ่ะเพื่อบอกว่าให้รู้ว่าเพื่อนอ่านไปถึงไหนแล้วประมาณนั้นครับเออน้องคนไหนอยากเข้ากลุ่มก็ก็เข้าได้นะตอนนี้มันเข้าฟรีนะครับประมาณนี้อ่ะโดยรวมประมาณนี้ก็ให้เขาแบบว่าเร่งอ่านให้จบเร็วที่สุดนะครับ keyword ก็คือต้องลุยโจทย์อย่างน้อยสี่เดือนน้องมีเวลาอยู่บ้านแล้วอ่ะสี่เดือนอ่ะลุยโจทย์อย่างเดียวดังนั้นน้องต้องจบเนื้อหาก่อนนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปหัวข้อต่อไปอ่ะอันนี้คือจะเป็นซิ่วให้สำเร็จนะครับเดี๋ยวคุยต่อ